คุณครูก็จะได้ปรารถนา วันนี้เข้าไปบรรจุนะครับ ก็ให้เจริญในหน้าที่การงาน นะครับ ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ปีละสองขั้นสองขั้น แล้วก็ก้าวขึ้นไปโน่นถึงขั้นสูงสุด นะครับ เป็นครูใหญ่หรือว่าผู้อำนวยการตามลำดับก็แล้วแต่เราจะปรารถนา ก็ขอสาธุ สาธุ สาธุ อ่ะส่งให้พ่อ สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ว่าตาม พุทธบูชา มหาเดชวันโต ธัมมบูชา มหาปัญญวันโต สังฆบูชา มหาโภควะโห ติโรกนาโถ อภิปูชยามะ วันทิตวา นะมามิ อาคุณครูว่าตามพ่อ มาตาปิตเร ปมาเทนะ นักกตัง สัพพัง อัปปะราทัง ขมะทุโน พันเต ข้าแต่พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย หากแม้น บอกชื่อตัวเองลูก ได้ประมาทพลาดพลั้ง ต่อบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย จะด้วยเจตนา ไม่เจตนา ขอจงได้ อโหสิกรรม นำเสีย ซึ่งโทษ ตราบต่อเท้า เข้าสู่เมืองแก้ว อันกล่าวแล้ว คือความเจริญรุ่งเรือง และนิพพานนนเทิน
ภริตวานเมตตังสเมตตาปทันตาอังคิตา จิตตังพนัน ตุ สักเขกามิตารุเปคิริสิกรตเต จันตริเควิมานีทีเปรเตจักขามิตาโรนา ขหะเนเคหะวันตุมิเกเตภุมา จะยันตุเทวาชระทลา วิสเม ยขกันทัพปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระ วะตรัง สาธโวมิสุนันตุ ข้าเดถวยเทพนิกร อมรโพเมียนอมรินทิราธิราชองอาจเรืองฤทธิ์ สิ่งสถิตอยู่ในทิพย วิมานเมน แดนสวรรค์ชั้นสักกามาพจรอีกทั้งอามนเทพเจ้า อันมีไม้สวนสักดาเดชอยู่ขอบเขตจักรวาลน้อยใหญ่ใต้โลกธาตุ เหล่าเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย เหล่าเทพเทวดาเจ้า ทั้งหลายที่อยู่บนสวงสวรรค์เหล่าเทพเทวดา เจ้าทั้งหลายที่อยู่บนสวงสวรรค์ วันนี้ถือว่ามือสันวันดีตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็มีคุณพ่อตึงคุณแม่งาชัยสุวรรณให้ข้าพเจ้า มาทำพิธีให้กับคุณครูธมลวานหรือว่าคุณครูตุ๊กตา ที่ บรรจุสอบบรรจุเป็นข้าราชการครู ฉะนั้นพุงข้าจึงได้ บอกกล่าวเราแจ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ก้าว กระผมได้กล่าวอัญเชิญแล้วนั้น เสด็จมา อำนวยอวยชัยให้ คุณครูจงประสบ แต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยหน้าที่การงานเจริญด้วยเกียรติยศปรากฏด้วยเกียรติคุณยิ่งยิ่ง ปรากฏด้วยเกียรติคุณสมบูรณ์พูนพูน ตลอดกาลนาน เธอ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังกัจจามิธัมมังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังกัจจามิสังฆังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังกัจจามิทุติยัมปิ พุทธังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังกัจจามิทุติยัมปิ ธัมมังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังกัจจามิ ทุติยัมปิสังฆังอายุวัตตานังเต ชีวิตังยาวะนิพพานังสารนังกัจจามิตาติยามปิพุทธังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสารนังกัจจามิตติยัมปิธัมมังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสารนังกัจจามิตติยัมปิ สัง ฆังอายุวัตตานังเต ชีวิตังยาวานิพานังสารนังคัจฉา มิ องคุลีทั้งสิบนิ้วต่างถูกเทียนทงยกประคองกายา ขึ้นวางหัวเนื้อจูบมือทั้งสอง มือทั้งสองผู้ข้าขอไหวรัตนังแก้วเกียรติขอไหวสามหน่วยแก้วอันใสเรื่องอยู่บ่เศร้า ขอไหวคุณเด้อองค์พระพุทธเจ้าองค์เอกสัมพันธ์อยู่องค์เป็นครูสอนคน โลกสามวายแจ้งขอไหวแสง พระธรรมเจ้าแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ วายพระธรรมอันสมบูรณ์ยังสองลูกะกว้างคำทั้งปวงพึงตัดไว้ยังสดใสขอไหวเตือนผู้ข้าบ่ลืมแม่แต่น้อยยกมือไหวหน่วยพระไตรคุณพระสงฆ์ผู้ข้าสิขอบอกไว้ ขอลบปานมก่อนขอวันไหนมาสู้ซอยสมองบาดน้ำแขน ยามมาก่อนได้ ให้สมองแน่นคุณพระไตรมาสู้ซอยอย่ามีทางตกต่ำต่อยเจริญขึ้นบาดพาเขียนอย่าได้มีบ่อนเบียนผู้ใดอ่านและติดใจผู้ฟังก็คือกันละ ว่ามวลยินกันเกียงบ่มีเสียงทางว่าไรผู้ใดมาฟังให้ว่ามวลเนื้อหาให้ครบถ้วนให้ดีล้วนต่อผู้ฟังบ่อนใดมันผิดพลาดพังพ่อแม่นั้นมาจูงคุณอาจารย์ก็คือกันจงซอยความหมายมงบ่อนใดข้าหรือยงให้มาจูงลูกศิษย์แน่บ่อนใดข้าหรือแย่ให้มาแก่ซอยไข่บ่อนใดมันผิดยาสิปาปล่อยไว้ให้มาซอยทางสมองเชิญมาปองเลี้ยวแน่มาซอยสู้หรือแก่อย่าให้มันมีทางแย่ให้มีทางปลอดโปร่งลูกศิษย์ปรงบ่ถือต้องสมองน้อยส่งแย่งสิขอบอกให้แจ้งลูกศิษย์นั้นทอเหือมา เลยมาฆ่าสันดอนนาดใจบอนเกยตื่นถึงสิบืนไว้จำเฮือบ่ไปเคลื่อนจากที่รักตะมีบาดสุขอยู่คนเดียวสู่แม่นบ่ไหว คุณอาจารย์โปรดจงได้มาสุขให้เฮือติงโปรดมาจูงมาดึงใหญ่เฮือขาดำแจงไหลแห้งปันใดบ่มีลม บ่มีจมไปได้ง่ายปัญญาไหลบาดสองแววให้เป็นแก้วตอนประกายก็ข้า เธอ ญ พุทธังรัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนังยังมาอันนี้หาแก้วอันวิเศษอันประเสริฐอันล้ำเลิศยิ่งหนักหนายกไว้เนื้อหัวเกตเก่าตาโตเท่าทั่วสีวังสาธุพุทธังธัมมังสังฆังอาหังวันทาผู้ขาโกอ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดจงได้มานิมิตให้ได้มาสมคิดมโนไม่ด้วยในยาภัคคาถาเดสุนันตุพนาโตเยเทวาสังฆาดูราเทพเจ้าทั้งหลายภายเถิงมีพญาอินทาธิราชเจ้าเป็นเขาเป็นเงาเป็นประธานพร้อมกับท่านเท่าโทสามหาพรหมตนทรงวิมานลือเดชพาทิตย์ตนวิเศษใสแสง พระจรพระจันทร์ตนนั้นมีรัศมีแห่งเมืองหงคุมหมดมงทั่วทิศาปราสาทและวิมานพร้อมกับท่านเท่าจาตุโรกบาลทั้งสี่เท่าทตารธาเท่าวิรูปักขาเวสสุวรรณโนโกรุราเจ้าทั้งหลาย อันยังใหญ่อยู่ทั่วสตาบัวราพันนาคาราชาคนทั้งกุมพนังเพียงพวนไฟจักขุวิญญาณเยี่ยมอยู่พอพญายมมาราชเจ้าพ่อกะดิพนังธรณีแนบตามทุกเถือกำนางน้อยเมฆาลาอันรักษาอยู่ต้องตามมนุษย์สาสุดแรงลาระเมืองมุนทั้งเมืองบนและเวียดนามทุกเดือนทำและเห็นฟ้าทั้งเขานาและเดนกวงทั้งเขาหลวงญาติน้ำยังมีพระธาตุเจดีย์แก้วกูพร้อมละหมู่เทวดาเจ้าทั้งหลายไม้ต้นว่ามีสร้างสองนองสามลำนี้สี่หานาคตมนุษย์สาคนท่านพยักอาลักขา เราเทวดาเจ้า ทั้งหลาย ที่รักษาอยู่ในโลกเมืองถาดจักรวาลเสด็จมายังสถานที่ที่ผู้ขากำลังจับประพรมน้ำมนต์ทำน้ำมนต์ให้ได้เกิดสิริมงคลกับคุณครูธมลวรรณ สายสุวรรณด้วยในยปัคคาถา สัพเพเต โรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายะทุนนิมิตังอวมังครังอายัมปะทีโปวินัสสันตุ สี สีสี สุมังคลาสุขสวัสดีอดิเรกใสสีสุขสวัสดีจงได้มีจงได้มาบังเกิดในมือนี้มือสันวันดี มือสันวันดีบ่วันวิเศษอาดิเรกกติโช ชัยมังคลาดีเอกอาเนกสวัสดีไมตรีจงมีแก่เท่าพญาทั้งเสนาและอามาตย์ทั้งนักปราชญ์และมนมาฝูงลูกตาพ่อแม่เท่าแก่ทั้งหลายทั้งหญิงชายสมเจิญย่อยกเยิน ว่าเป็นมาในมือนี้มือสั่นวันดี มือสั่นวันนี้มือปองฟ้าสง่าพร้อมแทนหลวงคนทั้งปวงได้สมได้ซื่นย่อยกเยินว่ามงคล